สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบสพฐปี 2566 ข้อ 9 นะครับ ปาโมกมีส้ม 230 ผล แจกให้น้อง 4 คนคือ มาลี มะลิ นุช และนุ่น มาลีได้รับส้มมากกว่ามะลิ 30 ผล มากกว่านุช 50 ผล และมากกว่านุ่น 70 ผล จงหาว่านุ่นได้รับส้มน้อยกว่ามะลิกี่ผล ก็ให้มาลีเป็น A ผล มะลิเป็น A ลบ30 ผล นุชเป็น A ลบ50 ผล แล้วก็นุ่นเป็น A ลบ70 ตอนนี้เราก็แค่เอามะลิไปลบกับนุ่น ก็เป็น A ลบ30 ลบกับ A ลบ70 จะเท่ากับ A ลบ30 ลบ A บวก70 จะเท่ากับ 40 ครับ